ชีวิตของผมก็เจอเจอผู้คนมามากมาย ผ่านอะไรมาเยอะ หลังจากจบมาจากบอสตันก็เราก็ใช้ชีวิตเหมือนผู้ชายทั่วไป
Take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face.
ผมมีความศรัทธาและเชื่อในความรัก และผมก็ตามหาความรักนั้นตลอดมา วันนี้ผมเจอสิ่งที่มีค่า และอยากจะเก็บและดูแลไว้ตลอดไป
If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. Run away with my heart. Run away with my
วันนี้ครับ ก็ห้าปีที่เรารู้จักกันมา มอบสิ่งดีๆให้กันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกัน แต่งงานกับผมนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นที่รู้จักกันก็ พี่เจก็รอวันนี้มานานแล้วแหละ เนาะ
พูดไม่ออก